สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มเจ้าหญิงกำยานน้ำตกกันเลยนะคะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ หนึ่ง นายจรูเล่หวัน สอง นางสาวกนกกร ตัดสิริ สาม นางสาวจุฑามาศ แคล้วคลาด และ สี่ นางสาวทิติพร โพเจริญ โดยวันนี้นะครับเราก็จะมาทำแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศนะครับ โดยมีจุดประสงค์ก็คืออธิบายการเคลื่อนที่ของอากาศระหว่างบริเวณที่มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันในโดยใช้แบบจำลองนะครับ โดยมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ขวดพลาสติกใส สอง แผ่นปกใสขนาด เอ สี่ สาม น้ำอุ่น สี่ น้ำเย็น ห้า ธูป และ หก ไม้ขีดไฟครับ
เริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเจาะรูขวดนะคะ ให้สามารถใส่แผ่นใสที่เราม้วนเป็นวงกลมไปได้ค่ะ ก็คือเราจะเจาะทั้งหมด สี่ รูค่ะ รูบน สอง รูล่าง สอง ก็คือ หนึ่ง ขวดค่ะ รูบน หนึ่ง รู และรูล่าง หนึ่ง รู ทำแบบนี้ไปทั้งหมดจำนวน สอง ขวดค่ะ เราใช้คัตเตอร์นะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังในการกรีดขวดด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะบาดมือนะคะ อันนี้เราก็มีการนำแผ่นใสนะคะ เข้ามาในยัดเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้ค่ะ เราต้องทำให้มีช่องว่างให้น้อยที่สุดนะคะ คืออัดให้มันแน่นที่สุดไม่ให้มีควันเล็ดลอดออกไปได้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเป็นการนำแผ่นใสมาใส่แล้วนะคะ ก็จะได้รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มในส่วนของการทดลองเลยค่ะ เราต้องเตรียมธูปนะคะกับไฟแช็กค่ะ อันนี้เป็นธูปทั่วไปเลยนะคะ ที่สามารถหาซื้อในร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยค่ะ ก็จุดธูปเลยนะคะ จากนั้นจี่ไปในส่วนของแผ่นใสด้านล่างค่ะ ให้เป็นรูนะคะ แล้วก็จะมีควันออกมา อันนี้เราใช้เป็นธูปกำยานนะคะ เพื่อให้เห็นทิศทางของการเคลื่อนที่ของควันได้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนหนึ่งก็จะไปทางน้ำอุ่นก็คือจะลอยตัวสูงขึ้นและอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ผ่านแผ่นใสนะคะ แล้วก็ลอยตัวต่ำลงแล้วก็สูงขึ้นค่ะ มันจะมีการวนลูปของควันด้วยนะคะ จะสังเกตได้จากทิศทางการไหลของควันเลยค่ะ จะขึ้นด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปตามท่อค่ะ อ่า แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้คือฝั่งของน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาค่ะ จบการทดลองแล้วค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ จากกิจกรรมจะพบได้ว่าเมื่อความกดอากาศในขวดทั้งสองใบไม่เท่ากันส่งผลให้อากาศเคลื่อนที่และหมุนเวียนระหว่างขวดสองใบ ซึ่งสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของควันภายในขวดค่ะ นอกจากการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวดิ่งแล้ว อากาศก็ยังเคลื่อนที่ในแนวราบด้วยค่ะ โดยจะเคลื่อนที่ผ่านท่อเชื่อมต่อขวดค่ะ อากาศร้อนก็จะลอยตัว อากาศเย็นก็จะจมตัวลงค่ะ ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวดิ่งค่ะ